อยากรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ครอบครองเพชรชิ้นนี้ ปี หนึ่งหกห้าสาม นะคะ มีพ่อค้าชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าชองบาติส เกิดไปเห็นเพชรสีน้ำเงินนั้นนะคะ อยู่บนเทวรูปค่ะ แล้วพี่แกเนี่ยก็คืออยากได้มาก จนถึงต้องไปขโมยนะคะ แล้วก็งัดออกมาจากเทวรูปค่ะ ซึ่งเพชรเม็ดนี้นะคะ อยู่บนดวงตาของเทวรูปที่อินเดีย หลังจากที่เขาขโมยมาเสร็จเนี่ยเขาก็แล่นเรือกลับมาที่ฝรั่งเศสค่ะ ทีเนี้ยพอนักบวชอินเดียรู้เข้านะคะ เขาก็เลยทำการสาปแช่งค่ะ บอกว่าใครก็ตามที่เอาเพชรเม็ดนี้ไปนะคะ ขอให้มีจุดจบที่ไม่ดี ต่อมานะคะ ชายคนนี้ก็นำเพชรชิ้นนี้ไปขายให้พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ค่ะ หลังจากที่เขาได้เงินมาก้อนโตใช่ไหมคะ เขาก็ย้ายไปอยู่รัสเซียค่ะ แต่ไม่ทันไรนะคะ เขาก็ถูกสุนัขรุมกัดจนเสียชีวิตค่ะ ขณะที่เขาออกไปล่าสัตว์ หลังจากพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ได้เพชรชิ้นนี้มานะคะ ก็ให้คนคนนึงเนี่ย ชื่อว่านิโคลัสฟูแก คอยดูแลเครื่องเพชรชิ้นนี้นะคะ แต่ก็เกิดอาถรรพ์ค่ะ เพราะว่าชายคนนี้เนี่ยก็ถูกพระเจ้าหลุยนะคะ จับไปทำโทษแล้วก็นำไปประหารค่ะ เนื่องว่าเขาเนี่ยทำให้พระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะคะ ขุ่นเคืองพระทัย ต่อมาเนี่ยเพชรเม็ดนี้นะคะ ก็ตกไปสู่พระเจ้าหลุยที่สิบหกค่ะ และพระเจ้าหลุยที่สิบหกนะคะ ก็ถูกประหารชีวิตโดยกิโยตินค่ะ ในครั้งที่เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ จากนั้นเนี่ยเพชรเม็ดนี้ก็ได้ถูกขโมยไปจากวังค่ะ ในตอนแรกนะคะ ที่เพชรถูกขโมยมาเนี่ย เพชรมีขนาดใหญ่มากประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากะรัต แต่ทีเนี้ยนะคะ เพชรก็ถูกนำไปตัดแล้วก็ไปเจียค่ะ ส่วนช่างที่เป็นคนเจียเนี่ยก็ถูกลูกชายของเขานะคะทำให้สู่ขิตค่ะ แล้วตัวลูกชายเนี่ยก็ฆ่าตุยตายนะคะลิสาอ่านใช่ป่ะแล้วลิสารู้สึกว่าเออบางทีคำสาปแบบมันไม่ตกต่อผู้ที่เป็นเจ้าของบางที แต่ว่ามันไปตกสู่รุ่นลูกรุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาคือเพชรเนี้ยมันก็ถูกนำไปที่อังกฤษใช่ป่ะ โดยคนที่ครอบครองเขาอะชื่อว่าเฮนรี่ แล้วเขาก็ตั้งชื่อให้เพชรนี้ใหม่ชื่อว่าโฮปไดมอนด์ คือตั้งชื่อเนี้ยไม่ได้ว่ากลัวอาถรรพ์นะ แต่เพราะว่านามสกุลเขาอะนามสกุลว่าโฮป ต่อมาเนี่ยก็คือลูกชายของเขาก็คือแบบสู่ขิตอีกแล้ว ทีนี้เพชรนี้ก็คือไม่มีทายาทสืบต่อใช่ปะก็ถูกมอบให้ท่านหลอดคนหนึ่ง แล้วท่านหลอดคนเนี้ยก็คือใช้ชีวิตแบบอู้ฟู่หรูหราอะไรอย่างเงี้ย ตอนหลังมาก็คือหมดตัวแล้วเมียก็หนีไปแบบแต่งงานกับคนอื่น และสุดท้ายเขาก็ตุยอย่างอนาถคนเดียว สุดท้ายเนี่ยเพชรนี้ก็ถูกขายต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วใครที่ได้รับเนี่ยก็คือมีจุดจบแบบว่าไม่ฆ่าตุยตายก็แบบประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ก็คือสู่ขิตที่แบบไม่ดีเลยค่ะ โดยในรายงานบอกว่ามีสุลต่านท่านหนึ่งคือซื้อเพชรนี้ไปราคา สิบสอง ล้าน แล้วเขาเนี่ยก็คือเสียอาณาจักรออตโตมันไปในการปฏิวัติ ต่อมาเขาก็สู่ขิตโดยการถูกแทง ต่อมาเพชรนี้ก็ถูกขายไปให้หญิงอเมริกันที่เป็นไฮโซ ทีนี้สามีเนี่ยก็ทิ้งเธอไป แล้วก็แบบลูกสาวเธอก็ฆ่าตุยตาย ลูกชายเธอก็สู่ขิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ ต่อมาก็ได้ตกถึงมือพ่อค้าเพชรคนหนึ่ง พ่อค้าเพชรก็เลยขายเพชรเนี้ยให้กับพิพิธภัณฑ์ หลังจากนั้นก็เลยไม่มีใครโดนคำสาปของเพชรนี้อีกเลย